วันนี้ได้ปลาขวัญพี่น้องไปงมปลาขวัญอยู่หน้า ได้หอยเชอรี่กับปลาหน่อยมาหน่อยหนึ่ง นี่ปลากี้เดือด
เอาอีตาอีตา
นี่หอยเชอรี่เอาไว้แต่ต้มกินกับตำฮุงพี่น้อง
นี่ออกเตะ
นี่ กำลังเดินทางไปกับพี่น้อง กับผู้เฒ่ากับหลาน ก็สิห่างอยู่ประมาณ5 กิโลพี่น้องจาก บ้านนะไปหน้า นี่ครับกำลังเดินทางไป ใส่ขับรถพ่วงข้างไปครับพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศร้อนๆเลย ฮอดแล้วพี่น้องนี่โอ้เขากำลังงามเลยกำลังสิเกี่ยวก็กำลังรอรถเกี่ยวอยู่พี่น้อง นี่บ่เกินอาทิตย์หนึงหรอกพี่น้อง ก็เลยมาเลาะหาเบิ่งปลาขอนว่ามันมีบ่ ได้ พอได้กินแรงอยู่พี่น้อง นี่อยู่สาก็สิงุ้มบักหอยอยู่สานำเด้ นี่ครับลงงุ้มบักหอยได้บักหอยจูบกับบักหอยเจอรี่ หน่อยหนึงพอได้กินพี่น้องบ่ได้เอาหลายนะเอาพอกินซื่อๆเอาไปกินแรงนะ แดดกำลังร้อนเลยนี่ มือกล้องก็ ถ่ายสั่นขนาดเลยขอโทษขออภัยนะครับเลยตากล้องกัน มือสมัครเล่น นี่ งุ้มบักหอยได้หน่อยหนึง เดี๋ยวไปเบิ่งแกนี่กันพี่น้องนี่มีปลาขวัญบ่บุนี่ หาบัก ขามบักหยังไป กินน้ำ นี่ครับมีอยู่แกนี่หน่อยหนึงพี่น้อง ปลามันไทยบ่ใครเห็นปานใด มันไทย หลานไทยให้ มันก็เลยมั่วๆไล่ตาจังหน่อยเด้อ นี่แหละครับโอ้ไล่ตาแห้งเลยครับ อยู่แกนี่แหละพี่น้องนี่
นี่ว่าสวนเฮาตะกี้
ปลาขวัญ อยู่หน้าเจ้าของนี่เขาเจ้า กำลังเกี่ยวเขา โอ้ตาไล่ ตากล้องสมัครเล่น นี่อยู่แกนี่ได้อีปูน้อยพร้อมพี่น้อง นี่ปูน้อยสองตัว ไปกี้ นี่แหละพี่น้อง เอาไป โอ้ กำลังงุ่มอยู่ กำลังงุ่มอยู่แกนี่พี่น้อง ตากล้องถ่ายชัดๆเนี่ยกล้องไว้ใกล้ เอาได้
สาเอามันบ่ได้แล้วอุ้ยแห
อยู่แกนี่บวกนี่น้อยนึงพี่น้อง นี่นะครับ เขาก็ กำลัง
ย่ำเขาเล่าแล้ว
พอดีเกี่ยวเด้รอรถพี่น้องบ่ได้เกี่ยวเองนะถ้ารถเขาเจ้ามาเกี่ยว ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้าข้าง เขาเจ้ากำลังเกี่ยวเขาเพื่อนพี่น้อง
เขาคือเกี่ยวเขาไว้แท้อีตา
เอาไป
เอาอีตาเบิ่งเขาไผป้อมมันคือบ่ล่มอ่ะ
ได้พอกินแรงพี่น้อง
นี่เขาเจ้าเขาดำต้น
โอ้ตาย
เขาเจ้ารอรถสี
ไล่ตามือกล้อง เอาขอตรวจขอไปด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเจ้าคือบ่รถเรา
พี่น้อง บรรยากาศ อยู่อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นไม้คืองาม
คอมเมนต์มาได้
เรียกเป็นเดือดสั่น
ครับมาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยเรากำลังสีเขา
ไม่จองไว้เห็นบ่